Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
จาก TikTok Award Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับ ความรู้สึกหน่อยเราได้เข้า
ชิงรางวัลอะไร
ลุ้นชิงรางวัลอะไรยังไงครับ
ได้ ค่ะก็วันนี้นะคะ ได้ไหมคะเสียงได้ได้
ได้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 พูดเลยพูดเลย
ค่ะก็วันนี้นะคะเฟิร์นได้เข้าชิงในส่วนของ Celebrity Creator of the Year จากทาง TikTok นะคะก็จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้รู้เลยว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครได้ก็จะรู้สึกว่ายินดีด้วยไม่ว่าเฟิร์นจะได้หรือไม่ได้ก็ตามค่ะเพราะว่าการที่ได้เข้าชิงเนี่ยเฟิร์นถือว่าเป็นเหมือนแบบกำลังใจที่สำคัญมากๆสำหรับการที่จะเป็นครีเอเตอร์ต่อไปค่ะก็ต่อให้ได้หรือไม่ได้นะคะวันนี้ก็ได้มาแล้ว appreciation ของ อยากขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมากๆเลยค่ะดีใจมากๆค่ะ
ยังไงบ้างนิยามคำว่า TikTok หน่อย ตอนนี้ยังไงบ้างเราเราเราแบบว่าเราไปเล่นแล้วมัน happy หรือเราได้อะไรยังไงกับจาก TikTok บ้างใบเฟิร์นครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วคนอาจจะคุ้นเคยว่าเอ้ยเราเป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอีก
เออ
part หนึ่งค่ะเฟิร์นก็เป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีเอ่อบัญชี TikTok ที่แบบ active มากเฟิร์นลงคลิปทุกวันจริงๆนะคะช่องเฟิร์นก็จะเกี่ยวกับเที่ยวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์อะไรอย่างงี้หรือว่าป้ายยาอะไรที่รู้สึกว่าน่าสนใจก็ฝากช่องด้วยนะคะจะลงอะไรดีๆให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมสำหรับแบบใครที่อยากเป็นครีเอเตอร์แบบรุ่นใหม่ gen ใหม่ที่จะเข้ามาใน TikTok
คือเฟิร์นมองว่า TikTok นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆไม่ต้องเป็นดาราที่มีแฟนคลับมาก่อนก็ได้การที่เป็นคนธรรมดาเองก็สามารถที่จะเป็นครีเอเตอร์ทาง TikTok ได้สามารถที่จะมีชื่อเสียงได้ด้วยรวมไปถึงว่าสามารถที่จะแบบสร้างรายได้สร้างอาชีพจากแพลตฟอร์มนี้ได้จริงๆแบบแนะนำเลยแค่ลงมือทำเท่านั้นค่ะ
อย่างเฟิร์นเนี่ยมันได้อะไรแบบสำหรับตัวเรา
อะไรนะคะ
มันได้อะไรบ้างสำหรับเราเริ่มเป็นแบบเออได้นักแสดงได้แบบได้แฟนคลับได้อะไรบ้างได้ค้าขายได้ขายของ
ตั้งแต่เฟิร์นมาเล่น TikTok ค่ะก่อนหน้านี้คนก็อาจจะจำได้ว่าใน เป็นนักแสดงอย่างที่บอกใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากมาเล่น TikTok เรารู้สึกว่าอุ๊ยมันมีกลุ่มคนที่รู้จักเรามากขึ้นแล้วก็หลากหลายขึ้นมากกว่ากลุ่มคนที่ดูละครนะคะบางคนก็ทักอย่างเช่นเมื่อก่อนคนจะจำได้ว่าเฟิร์นคือผู้หญิงที่มีนกเอี้ยงบนหัว
เออ
จนถึงทุกวันเนี้ยคนก็ยังทักอยู่เลยว่านกเอี้ยงไปไหน
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย TikTok TikTok ก็เลยมองว่า TikTok ค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้แบบ mass มากๆจริงๆคนก็ได้แฟนคลับเยอะมากขึ้นได้งานได้อะไรแบบเยอะมากขึ้นจริงๆแบบขอบคุณค่ะ TikTok ด้วยนะคะที่เป็นแพลตฟอร์มที่แบบเหมาะสำหรับทุกคนเลยค่ะ
อ่ะให้ฝากหน่อยสำหรับใครที่จะไปตามใบเฟิร์นได้สะกดยังไงสะกด TikTok ให้เขาหน่อย
ฝากน้องเฟิร์นด้วยนะคะ TikTok นะคะ ชื่อว่าใบเฟิร์นนะคะ B I F E R N underscore ใบโรยังนะคะ ก็เรื่องเที่ยวเรื่องกินไว้ที่
อ่าโอเคขอบคุณครับขอบคุณคนกับลูกขอบคุณครับ